โอ้ เย็นมากเลยค่ะทุกคน โอ้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ที่ดีว่าคลินิกค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาทำเลเซอร์บิกินี่ค่ะอ่านะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมต้องทำ ก็เพราะว่าพลอยเนี่ยมี plan ที่จะไปเที่ยวทะเลค่ะ เวลาที่เราเนี่ยจะใส่บิกินี่อะไรอย่างนี้เนี่ย เราจะได้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ไปหาคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะ โปรแกรมที่เขาใช้ทำอะค่ะ เป็นโปรแกรมยังไงอะ
โปรแกรมที่ใช้ทำของที่นี่เป็นตัว วี ไอ พี แอล นะครับผมเป็นลำแสงสีเหลืองนะครับ
คุณหมอคะเอ่อถ้าเราจะเลเซอร์น้องอะค่ะ
ครับ
ขั้นตอนในการเตรียมตัวเนี่ยมี process ยังไงบ้างคะ
ก็ทำความสะอาดนะ ให้สะอาดโกนขนบริเวณนั้นนะให้เกลี้ยงเลยนะครับ ก่อนมาทำ
ไม่ไม่รกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ เอาแบบมาแล้วหมอไม่ตกใจประมาณนั้น
อ๋อโอเค
นะครับ
เลเซอร์น้องอะค่ะเขามีกี่แบบกันนะคะ
โดยหลักแล้วเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับผมก็จะมีแบบ Brazilian ก็คือแบบโล่งเลยกับแบบบิกินี่นะครับผมที่แบบเฉพาะส่วนให้แบบใส่ชุดชั้นในแล้วมันไม่โผล่ออกมา
อ๋อ มันเจ็บมากไหมคะคุณหมอแบบต้องใช้ยาชาไหมคะ
ไม่จำเป็นเลยที่นี่ใช้แค่ประคบความเย็นเอาก็พอครับผมแล้วก็ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อ๋อคือแบบไม่ไม่เจ็บอย่างที่คิด
ไม่เจ็บครับ
อืม ฮัลโหลค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะพลอยกำลังที่จะแบบเริ่มเลเซอร์ขนแล้วนะคะ คือตื่นเต้นมาก <laughs> ใช่ค่ะแบบรู้สึกเสียวมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห มันแบบมันเย็นๆอ่ะทุกคน เย็นมากเลยค่ะทุกคน รู้สึกว่าขนมันกำลังแบบไหม้นิดนึงนะ กระตุกมากเลยค่ะ โอ้ หลังจากที่พลอยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพลอยรู้สึกว่าเห็นผลทันทีเลยค่ะ และราคาค่าเสียหายครั้งนี้เนี่ยก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ขนของเราเนี่ยไม่ขึ้นเป็นตอค่ะ และที่สำคัญไม่ระคายเคืองอีกด้วยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจที่อยากจะมาเลเซอร์ขนน้องเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่ Diva Clinic นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอย อาร์ ซี เอ ค่ะ ข้างๆกับ Starbucks นั่นเองพลอยขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย